มิมิครับผม มิมิว่าเราควรแต่งบ้านยังไงดี มิมิชอบแบบว่ามี home theater ในบ้านนะครับ แล้วก็มีขนมของกินมากมายเลยครับ แล้วก็มีที่เล่น มีที่ให้มิมินอน มีที่ให้มิมิสไลเดอร์นะครับ มิมิชอบมากๆเลย มิมิคือว่าพี่นุถามถึงการแต่งบ้านนะ เอาเหรอครับ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โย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 กลับมาพบกับนิวนะคะใน AVA GAME นะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะคะ ก็เราอยู่ใน map ของ Meep City นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งใน part ที่ 2 นั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู part แรกนะคะ ก็ให้กลับไปดูนะคะว่านิวได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตในเมืองแห่ง Meep City ยังไง โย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  เมื่อไหร่จะเลิกปรบมือเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอพอก่อนอ่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้เนี่ยนิวจะมาทำการสร้างบ้านนะคะ เพราะว่านิวได้ถามมิมิฟและมิมิฟได้บอกว่าขอให้ในบ้านเนี่ยมี home theater นะคะ แล้วก็มีของกินมากมายนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการสร้างบ้านเลยนั่นเองนะคะ โอเค มิมิฟนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยนิวขอไปทำการแต่งตัวให้กับมิมิฟก่อนละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่หูหมา <laughs> ดูแบบไม่งามไม่งดงามนะคะ โอเค ก็ตอนนี้มีตังค์อยู่ประมาณ 965 คอนนะคะ ได้จากการที่เราไปตกปลาช่อนมานั่นเองนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการ แต่งทำสร้างบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มการ อะไรอะ แต่งตัวให้กับมิบมิบก่อนละกัน โอเค pet shop อยู่ไหน <laughs> อ๋อ อยู่ด้านนู้นนะคะ โอเค มิบมิบเดี๋ยวแม่พาไปแต่งตัวนะลูก เข้ามาแล้วค่ะ ก็มาเลยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ใส่อ c เซสซอรี่ให้กับมิบมิบของเรานั่นเอง ไปที่ shop นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีมิบอ c เซสซอรี่ตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามีคำว่า new คำว่า plus นะคะ plus นี่คือต้องใช้เงินซื้อนะคะ เงินจริงๆนะคะ ซื้อ ซึ่งต้องสมัครเป็นของ plus ด้วยนะคะ ซึ่งนิวไม่ซื้อค่ะ เพราะนิวไม่มีตังค์นิวจะเอาตังค์ในเกมนะคะ <laughs> เอาอะไรดีอ่ะ อยากได้ผ้าพันคอให้มิฟเหมือนกันนะ เป็นผ้าพันคอใช่ไหม อันนี้น่าสน น่าสน โอเค อันนี้แหละ 200 โอเค อ่ะ ดูมิฟเรา <laughs> ตอนนี้มิฟเรามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนโจรนะ <laughs> เหมือนโจรที่แบบว่าใส่ เสื้ออะไรอย่างงี้ <coughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ของบีฟนะคะตัวนี้นิวก็ซื้อมาแล้ว ใส่เข้าไป โอเค นี่เป็นไง บีฟของเรา <laughs> เหมือนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ก็เท่ดีนะ เหมือนไดโนเสาร์ปิดปาก มีบอกไม่เห็นปากผมเลย <laughs> โอเคกลับไปกัน โอเคค่ะ แล้วก็มาแต่งตัวให้กับมิบมิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยมิบมิบ โอเคไหม โอเคครับผมชอบแบบนี้ครับ <laughs> โอเคไป ถ้าชอบก็ไปนะคะลูกไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปลานะคะ ก็ตอนนี้นิวมีเงินอยู่700คอน ก็คิดว่าน่าจะซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ้านได้พอสมควรเนาะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์กันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปซื้อสีทาบ้านก่อนละกันเนาะ แจกเข้าไป เราก็จะมาเลือกสีทาบ้านกันนะคะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีสีให้เลือกแล้วก็มีอุปกรณ์ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ว่าใครจะเอา อ้าว กดออกทำไมล่ะ <coughs> เดี๋ยวนิวขอเลือกสีก่อนละกัน นิวชอบสีฟ้า เดี๋ยวขอเป็นสีฟ้ากัน เดี๋ยวนะ สีนี้ก็สวยนะ black paint หรือจะเอาสีดำดี เพราะมันไม่เหมือนใครดีไง แต่แบบ เด็กๆมันจะชอบแบบสีสดใสใช่ไหม แต่ <laughs> พี่นิวชอบแบบว่าสีที่มันแบบว่า ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เฮ้ยเราจะสีเทาดี มีสีเทาด้วย สีอะไรดีว่า พี่นิวขอสีดำนะ เพราะว่าพี่นิวชอบ โอเค ซื้อเข้าไป โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็ แล้วเราก็มาเลือกวอลเปเปอร์กันนะคะ ก็มาดูกันว่าเอาวันไหนดี เอาวันไหนดีล่ะ <laughs> มันมีให้เลือกประมาณ5แบบด้วยกัน เดี๋ยวนิวขอเลือกเป็น อันที่เป็นท้องฟ้าแล้วกันนะคะ โอเค โอเค ตอนนี้เรามีตังค์อยู่600นะคะ แล้วมันมีอะไรให้ซื้ออีกเนี่ย บูพริต อ๋อ นี่เป็นทรงบ้านนะคะ เราจะเปลี่ยนทรงบ้านดีไหมโห แต่แบบ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนดีกว่านะ เพราะว่า มันใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้มันเป็นบ้านสำเร็จรูปใช่ไหมคะ น่าจะใช่เนาะ แต่แบบก็สวยดีนะ <laughs> เฮ้ย หรือจะเอาดีอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันมีชานระเบียงออกมาด้วยอ่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เงิน1,500เนี่ย เฮ้ย หรือว่านิวจะไปเอานี้ดีวะ ทุกคนว่าไงคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนิวไปหาเงินก่อนละกันเพื่อที่จะเอามาซื้อ บ้านหลังนี้นะคะ นี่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 อีตัน tier 3นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน ไปเดี๋ยวเราไป ทำการตกปลาหาตังค์กันดีกว่า เพื่อที่จะเอามาซื้อบ้านหลังนี้กัน เย้ โอเค เอ้ยตรงนั้นมันว่าอุ้ยโดนเสียบโดนเสียบไปแล้วเอ้ย เอ้ยจะได้ <laughs> ขอโทษนะเธอฉันไม่ได้แย่งเธอนะ โอเคมา เฮ้ย จะสังเกตว่าในตะกร้อเรานะคะในตะข้อเรานะจะมีให้จับปลาช่อนได้แค่ประมาณ20ตัวนะคะต่อครั้ง ตอนนี้รู้สึกว่านิวเนี่ยมีความคล่องในการตกปลามากขึ้นนะคะเพราะว่า ชินชำนาญนะคะเราต้องใช้อย่างว่าถ้าเกิดแบบว่าใครจะทำอะไรนะคะเราก็ต้องใช้ความชำนาญนะคะ เห็นไหมคะตกไปโดนทุกตัวเลยค่ะนี่ ทำไมมันได้น้อยจังเลยอ่ะขอสักแบบ 20-30 คอนนี้ได้ไหม ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอุ้ยมากันเป็นกลุ่มเลยอุ้ยเป๋เป๋ ตรงนู้น เอาใช่ อุ้ย22 คอน เย้ โอเค เอาใช่ฮะ เอ้ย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  ปึ๊ด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รู้สึกว่าตอนนี้ตกตรงไหนก็โดนนะคะ โอเคโอ้10 คอนเยี่ยม ตอนนี้เราก็มาตกกันต่ออีกนะคะก็เจอน้องแฟนคลับคนนึงนะคะชื่อน้องฟิล์ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 0คนนี้นะคะตรงนี้นะคะที่มายืนอยู่ด้วยกันนะคะก็ บอกว่าให้น้องบอกว่าถ้าพี่นิวเนี่ยกำลังอยู่ใน map meepcity นะให้น้องมาเล่นน้องก็เข้ามานะคะคนนี้นั่นเองที่มาอยู่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวขอตกปลาก่อนนะคะ โอเค โอเคค่ะก็ ชาร์ปไปเลย ได้19แล้วนะคะเต็มแล้ว อีกอันนึงอีกอันนึง ไม่เต็มสักที โอเคเต็มแล้ว โอเค เดี๋ยวขอทักทายน้องก่อน Hi ฟิล์ม1 2 3เดี๋ยวทายน้องฟิล์มหน่อย เดี๋ยวขอไปขายปลาก่อนละกันนะคะตอนนี้ ไปที่ pet shop นะคะ น้องไปไหนล่ะ น้องไม่ได้ตามมาหรอ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ไปขาย ขายปลาช่อนของเราก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็นี่ไปเลย ชวบ โอ้ได้มา1,200นะคะ เดี๋ยวเราไปตกอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ค่อยมาซื้อบ้านกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ตกได้แบบว่า พอสมควรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวนิวไปทำการขายปลาช่อนของนิวกันดีกว่านะคะ เพราะว่าตกได้พอสมควรแล้วแล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าเงินแต่เนี้ยมันมีเงินนิวมีเงินอยู่1,400เนาะก็น่าจะพอเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปขายปลาช่อนของเรากันดีกว่านะคะ ก็จะมีน้องฟิล์มนะคะ
Okay.
ติดตามมาด้วยนะคะ ไปกันเลยน้องฟิล์มมาสิ <laughs> โอเค มา เดี๋ยวไปขายปลาช่อนของเรากันนะคะ ว่าตอนนี้ปลาช่อนของเราเต็มตะกร้อแล้ว โอเค เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะถึง1,500แล้วนะ เพราะว่ามันก็ได้1,400แล้ว ก็มาดูกันว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ โอเคใส่เข้าไปชวับ ว้าว ได้มา1,598นะคะ ถือว่าพอดีมากๆเลย <laughs> เกินมานิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการ ซื้อบ้านกันดีกว่า ตอนนี้คนเยอะมากนะคะ ในเมืองมิวซิตี้แห่งนี้ คนเล่นเยอะมากนะคะ โอเคไป เดี๋ยวนิวขอไปที่Home Improvement นะคะ ตรงนี้ แชร์เข้าไป เราจะไปทำการซื้อบ้านของเรากัน ซื้อบ้านใหม่นะคะ ยังไม่เคยเข้าไปอยู่เลยนะคะ แต่แบบมาทำการซื้อบ้านแล้ว <laughs> โอเค ที่นิวจะเลือกนะคะ จะเป็น Estate นะคะ เป็น tier 3ตรงนี้นะคะ แต่ทำไมมันรูปไม่ขึ้นเนี่ย โอเคมาแล้วนะคะ คือตรงนี้นะคะ ที่มันจะมีชานระเบียงข้างนอกด้วยนะคะ คือนิวชอบอันนี้มากเลย คือแบบดูดีอ่ะ โอเค เรามาทำการซื้อกันเลยนะคะ ชวบป๊าบได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้มีเงินอยู่เหลือ98 บาท <laughs> โอเค ซื้อมาแล้วนะคะ ก็ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ โอเค ไป โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ home ของเรากันนะคะ ไปดูบ้านของนิวกัน ว่าที่นิวซื้อแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวบอกน้องก่อนว่า go home โอเค ไปนะคะ โอเค ไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาที่บ้าน ของเรากันนะคะ อันนี้ก็คือบ้านของนิวนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนะมันก็จะให้ดู ซึ่งนิวเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูขอดูก่อนแป๊บนึงว่ามันจะให้เรา ตรงบ้านนี่ไงนี่ไง นี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนทรงบ้านกดตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่านิวก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนิวก็ไม่รู้ นี่ค่ะ นี่กดเข้าไปนะคะ แล้วก็อัปเกรดนะคะ อัปเกรด your estate นะคะ ไปเลย ว้าว ได้บ้านมาแล้วค่ะ บ้านหลังเบ้อเร่อมากเลย ตรงนี้นะคะ เย้ ขอดูชัดๆหน่อยละกัน นี่ค่ะ บ้านของนิวมีชานระเบียงนะคะ แล้วก็มี โอ้ มีกระถางต้นไม้แถมมาให้ด้วยนะ ซื้อบ้านแถมกระถางต้นไม้นะคะ นี่ แล้วก็มีรอบบ้านเลยนะคะ นี่ โอเค รู้สึกว่าบ้านของนิวเนี่ยจะอยู่ตรงหัวมุมถนนนะคะ <laughs> อยู่ตรงหัวมุมถนนพอดีนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวจะมาทำการทาสีบ้านนะคะ ตรงไหนล่ะ นี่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 เฮ้ย ไม่ใช่สิ ทาสีบ้าน ก็ถ้าเกิดเราอยากทาประตู ถ้าตัวบ้านก็ตรงนี้นะคะ ตัวบ้าน เพราะนิวเลือกสีดำมาเนาะ อ่ะ ทาดิ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวบ้าน ตัวบ้านสีดำ ได้มาแล้วค่ะ โอเค สวยงามมากนะคะ แต่ว่าเราจะเหลือประตูกับหน้าต่างให้เป็นสีชมพูไว้แล้วกัน เดี๋ยวก่อนที่มันจะเป็นสีดำหมด โอเคค่ะ ก็ สวยงามนะคะ ตอนนี้ นี่ถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดบ้านนะคะ เราก็จะได้เงินเพิ่มมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นการอัปเกรดบ้านนะ โอเค นี่ก็คือบ้านของนิวเอง เดี๋ยวขอเข้าไปในบ้านกันละกัน เข้ามาในตัวบ้านกันนะคะ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวนิวขอมาวางเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนิวขอดูก่อนว่า ห้องไหนเนี่ยมันจะวางอะไรดีนะคะ รู้สึกว่าข้างนอกบ้านเนี่ยเล็กๆนะคะ แต่ข้างในใหญ่มาก <laughs> โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวางเฟอร์นิเจอร์กัน ก็มันจะมีเตียงให้ฟรีนะคะ ที่นิวทราบก็เดี๋ยว ขอดูก่อน โอเคค่ะ นิวตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวนิวเอาห้องตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นละกันนะคะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอแปะทีวีเข้าไป โอเค ตรงนี้นะคะ ถูทีวีจอเบลเลอร์มาก <laughs> โอ้โห นี่มัน home theater ชัดๆนะคะเนี่ย โอเคค่ะ แล้วก็แปะทีวีของเราเข้าไปแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็ สามารถโยกย้ายได้นะคะ แล้วมันก็จะมีอะไรล่ะ sofa chair โอเค เดี๋ยวนะ มันจะมีโต๊ะคอมด้วย ว้าว มีห้องสำหรับ cast เกมด้วยนะคะ sofa chair เดี๋ยวนะ นี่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 มาแล้วโซฟาของเรา เดี๋ยวขอหมุน 360 องศาก่อน น้องแฟนคลับเรามาแล้วค่ะ ตอนนี้นิวกำลัง จัดสรรที่นั่งอยู่นะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ เก้าอี้ของเรามาแล้วนะคะ ฮะ ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งมา ชวบชวบชวบหมุนนะหมุนหมุนหมุนเอาหมุน หมุนไปทางนี้ <laughs> จะหมุนไปไหนล่ะ โอเคค่ะ แปะเข้าไป นี่เราก็ได้ที่นั่งสำหรับดูทีวีแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปนั่งดูหน่อยละกัน เดี๋ยวขอปิดเข้าไป โอเค แชปนี่โอ้ย home theater ของเรานะคะเยี่ยมมากๆเลย เย้มีน้องน้องฟรีมานั่งดูหนังเป็นเพื่อนด้วยนะคะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนช่องก็ได้นะคะ Change Channel นี่ ก็ให้กดตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนช่อง Change Channel เฮ้ย เราไปปิดทีวีทำไมวะ เฮ้ย <laughs> โอเค ไปดีกว่า โอเคค่ะ มา เดี๋ยวเรามาแต่งห้อง ห้องสำหรับ อันนี้ดีกว่า ห้องนอนดีกว่านะคะ แต่นิวเลือกก็แหละว่าจะเอาห้องนี้แหละ เป็นห้องนอนเนาะ แบบทะลุไปหากันได้ โอเค ไป เดี๋ยวเรา แต่งห้องนอนกันดีกว่า โอเค มา เอาเตียงมานะคะ เตียงมา ก็มุมไหนดี ตรงนั้นเป็นหัวนอนนะคะ ตรงนี้เป็นปลายเท้า นี่ค่ะ ตรงมุมนี้เลย เอาแบบชิดผนังเนาะ โอเค ได้แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนของเรา แป๊บเข้าไป จะขึ้นไปนอนได้ไหม โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวขอปิดก่อน ก็ขึ้นไปนอนได้นะคะ นี่ แล้วก็ทำแบบว่า sleep sleepy yeah เอาเฮ้ย ตัวหาย เฮ้ย ตัวหายไปไหน <laughs> เดี๋ยวนะ แบบว่า sleepy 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 นี่ เอาขึ้นไปนอนข้างบนดิ แล้วตัวก็หายไป <laughs> โอเคค่ะ มา เดี๋ยวเราจะไปทำการ ทำอะไรอ่ะ ทำแบบห้อง cast เอ้ย ไม่ได้ cast เกมดิ ทำแบบว่าโต๊ะคอมสำหรับ cast เกมดีกว่า ถ้าเกิดตรงนี้เป็นเตียงใช่ไหม ถ้าเกิดห้องนอนนิวเนี่ย มันก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องนอนด้วย ก็เดี๋ยวขอเป็นมุม มุมไหนดี มุมนี้แล้วกันเนาะ โอเค อันนี้สำหรับ โอ๊ย มีคนมาเยี่ยมชมบ้านเราด้วยนะ อันนี้สำหรับ เป็นโต๊ะคอมแล้วกัน โอเค มา ตรงนี้นะคะ มาแล้ว เอาแบบออกมานิดนึง ออกมา จวบ ฟ้าบ โอเค ได้แล้วนะคะ โอเค ได้แล้ว มา เดี๋ยวได้โต๊ะคอม แล้วก็เอาเก้าอี้มา มีโต๊ะคอม แล้วก็ต้องมีเก้าอี้นะคะ แชบ ป๊าบเข้าไป โอ๊ย เอาใกล้ๆหน่อยสิ นี่ ได้ละ ได้ละ โอเค เดี๋ยวขอกดปิดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อกันใน part ที่ 3 นะคะ เพราะว่าตอนนี้นิวก็จะมีโต๊ะคอมนะคะสำหรับ cast เกมนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนนะคะสำหรับนอนในคืนนี้นะคะ แล้วก็มี ห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับเอาไว้ดูทีวีเวลาเหงานะคะ ก็ตอนนี้นิวก็มีเฟอร์นิเจอร์อยู่ประมาณนี้เนาะก็ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้า part ที่3นะคะนิวก็จะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะคะ ก็เมื่อกี้ก็มีน้องแฟนคลับน้องฟิล์มนะคะ ก็เมื่อกี้พี่ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ก็คือหลุดออกจากเกมนะคะ น้องฟิล์มก็เลยหายไปด้วยเลยนะคะ พี่ไม่ได้หนีน้องฟิล์มไปไหนนะคะ คือพี่หลุดออกจากเกมนะคะ เมื่อกี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่นะคะ น้องฟิล์มนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะคะ ว่าพี่นิวจะมาเล่นแบบไหนเวลาไหนนะคะ ก็ต้องคอยอ่านกันด้วยเนาะโอเคค่ะ ก็วันนี้นิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่กับนิวคลิปหน้านะคะ แล้วก็มาพบกับเกม meepcity นะคะใน part ที่3มากันนะคะนิวก็จะมาแปะวอลเปเปอร์รอบบ้านเลย ให้สวยงามนะคะ แล้วก็จะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ มาเพิ่มเพื่อการตกแต่งบ้านแล้วก็มาหาอะไรทำสนุกสนุกกันในเมือง meepcity แห่งนี้นะคะ ก็วันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เย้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  บ๊ายบายค่ะ